จะพอ โดดหรือเปล่าโอ้โหโดดด้วยพี่บัวโดดด้วยครับ มามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยโดดตาสุดท้ายมาหน่อยเฮ้ยขอร้องอ่ะเต็มเต็มอ่ะแต่มาเต็มเต็มอ่ะ ส้มหรือเปล่าจะเป็นส้มหรือเปล่านะส้มหยุดหรือเปล่าส้มหยุดหรือเปล่าส้มหยุดครับผมโอ้โหพันห้าคูณสิบเท่าไหร่เอ่ยพันห้าคูณสิบก็คิดไปสิครับเนี่ยเต็มเต็มครับผมโอ้โหพี่วัวทอง
ผมวันนี้เราก็จะมาอยู่กับ พี่วัวทองเรานะครับผม แล้วก็ไปกันถ้าสิบหมุน auto ดีกว่า bet ห้าสิบบาทนะครับผมสิบหมุน auto เรา มาดูกันนะครับว่า จะปังหรือจะเกลือนะครับ ยังไงโดดไม่โดดโอ้โหโดดมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โห มาครับวันนี้พี่วัวเรามาว่ะ เอาเรื่องอ่ะเอาเรื่องอ่ะวันหยุดวันอาทิตย์พี่วัวเรามาว่ะ มาดูนะครับว่า มันจะปังหรือเปล่ายังไง เปลี่ยนเป็นตัวอะไรดี โอ้โหก้อนทองยังไงมาหรือเปล่ายังไงแถวกลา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 งโอ้โหไม่มานะผมเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนเป็นอะไรเออเป็นประทัด ป่าบอกประทัดนะประทัดถูกซะด้วยไม่เอาเว้ยไปต่อไปต่อไปต่อยังไงได้เป็นอะไรหรือว่าจะเป็นอั่งเปานะอั่งเปาหรือเปล่าอั่งเปาก็ได้ครับผมโอ้โหมาดิครับอั่งเปามาแล้ว สวยงามครับผม อั่งเปาเต็มเต็มเครื่องห้าร้อยคูณสิบเรียบร้อยครับเต็มเต็มครับผมโอ้โหดอกนี้ไปกันต่อไปกันต่อยังไงโอ้โหจะบอกได้รุ้นส้มอีกยังไงส้มหรือเปล่าส้มหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่นะครับผม มาไปกันเรื่อยๆนะเก็บหอมรอมริบกันไปเรื่อยๆโดดหรือเปล่าพี่วัวเราโอ้โหมาอีกแล้วพี่วัวมันโดดอีกแล้วโดดสองตาติดแล้วนะตาที่สองมันก็มานะเนี่ยโอ้โหยังไง มาหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่าไงพี่วัวเรา มาหรือจะเป็นก้อนทองนะตอนโอ้โหก้อนทองอะไรเนี่ยเต็มเต็มโหแต่ไม่คูณ โอ้ยแต่มันไม่คูณนะผมมันไม่ใช่ลายเดียวกันนะแต่มันมาแบบตรงกันเป๊ะเลยอะแต่ไม่ใช่ลายเดียวกันอะ โอ้โหมาอีกแล้วก้อนทองพี่มาอีกแล้วโอ้โห รางวัลรางวัลก้อนโตรับไปอีกเรื่อยๆเต็มเต็มเครื่องเลยครับผมโอ้โห ไปกันยาวๆสนุกสนานเลยทีเนี้ยจะรอเหรอครับจังหวะนี้ก็ต้องเพิ่มดิเพิ่มเพิ่ม bet หน่อยเพิ่ม bet หน่อย bet สามร้อยฝ่ามันเขี้ยว bet สามร้อยแม่งเลยเป็นไงล่ะผมมาไกลแล้วอะโอ้โหมาอีกแล้วครับก้อนทองรับไปอีกสามพันเต็มๆไปกันต่อยาวๆไปโอ้สวยงามครับ ไปกันเรื่อยๆ มาขอโดดอีกทีนึงเถอะเป็นสามร้อยรู้เรื่องแน่นอนนะผมบอกเลย มาหรือเปล่าจะมาหรือเปล่า ไปเก็บกันไปก่อนตอนนี้ ไปกันอีกสักอีกสิบหมุนนี่ฝ่า เปิดเทอร์โบไปด้วยเทอร์โบไปด้วยโอ้โหเทอร์โบไปด้วยยังไงโอ้ยแต่มาลงมาเป็นก้อนทองนะครับผม สวยงามครับรับไปอีกรางวัลก้อนโตเต็มเต็มเครื่องมาแล้วฟื้นขึ้นมาหน่อยโอเคได้ลุยกันไปต่อครับผม ยังไงขอโดดทีนึงเถอะพี่วัวขอโดดสักทีนึงเถอะ โดดแบบให้รู้เรื่องไปเลย bet สามร้อยอะว่ามันจะ สุดแค่ไหนอะ โอ้โหไม่ลงนะไปกันอีกสักสิบหมุนนะครับสิบหมุนสุดท้ายนี่พอแล้ว โอเคมาอยู่ขอสักทีเดียวขอทีเดียวเลิกเลยสิบหมุนสุดท้ายนี้พอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้วจ้าไม่ต้องโลภมากนะครับผม มาสักอีกทีหนึ่งขอเต็มเต็มดอกเลย พี่วัวทองแล้วมา เออมาเป็นส้มนะครับผมมาแล้วโดดไม่โดดโอ้โหไม่โดดแต่ได้เป็นก้อนทองอยู่เรื่องมาก้อนโตมาอีกแล้วจ้ารับไปอีกครับผม เต็มเต็มเครื่อง มาครับเหลือสองหมุนสุดท้ายพอ โดดหรือเปล่าโอ้โหโดดด้วยพี่วัวโดดด้วยครับ มามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยโดดตะสุดท้ายมาหน่อยเฮ้อขอร้องล่ะเต็มเต็มอ่ะจัดมาเต็มเต็มอ่ะ ส้มหรือเปล่าจะเป็นส้มหรือเปล่านะส้มหยุดหรือเปล่าส้มหยุดหรือเปล่าส้มหยุดครับผมโอ้โหพันห้าคูณสิบ เท่าไหร่เอ่ยพันห้าคูณสิบก็คิดไปดิครับเนี่ยเต็มเต็มครับผมโอ้โหพี่วัวทองวันนี้มาสุดว่ะมาสุดว่ะมาสุดมากอ่ะโอ้โหใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมพี่วัวทองมาสุดจริงวันเนี้ย